สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พาล่องเรือในแม่น้ำสีดำ ล่องเรือในแม่น้ำสีดำค่ะ น้ำบ่ได้เป็นสีดำเด้ค่ะ แต่ว่าอันมันเป็นชื่อเขื่อนอันกั้นน้ำเพิ่น เขื่อนที่ดันน้ำขึ้นน้ำลงอะค่ะ มันชื่ออัน Zwarte Water หรือว่า Black River บ้านเฮาก็อันน้ำสีดำเนาะค่ะเนาะ แม่น้ำสีดำ พาล่องเรือนำแม่น้ำสีดำค่ะ ในฮอลแลนด์นะจ๊ะเด้อ The Black River ค่ะ ล่องเรือในแม่น้ำ Black River แม่น้ำสีดำนะจ้า